สวัสดีค่ะ มามามาจ้า วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ อ้อยลองเอาก๋วยเตี๋ยวท่าสยามมาทำกินนะคะ ก็ต้ม เขาบอกว่าต้ม 2 นาที เราก็ต้ม ก็ถือว่าสะดวกดีนะคะ ครบเครื่องมาทุกอย่าง อ้อยไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวลองกัน ลองชิมกันว่าคือเป็นยังไง หอม กระเทียมเจียวมากๆ แล้วก็อันนี้เป็นรสเข้มข้นน้ำตกนะคะ รสชาติถือว่าโอเค แซ่บ แซ่บจริงๆนะคะ มาจ้า มาทานด้วยกัน มากินด้วยกันนะคะ ยังไงก่อนที่จะกินก็ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วย ใครเป็นเพื่อนใหม่มาหากัน อย่าลืมกดติดตามให้กันนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ช่องชอบกินแซ่บจะเอามาลงนะคะ ว่าจะกินอะไรดีนะคะ ครัวของช่องนี้เป็นครัวของคนไทยที่อยู่ต่างแดน บางครั้งก็จะขาดแคลน เขาเรียกอะไรอะ เครื่องปรุงนิดหน่อย แต่ก็อยากที่จะแซ่บเหมือนคนที่อยู่ทางเมืองไทยนะคะ พยายาม พยายาม ขอให้ชีวิตนี้ได้แซ่บไว้ก่อน ถ้ามื้อไหนไม่ได้กินอาหารไทย วันไหนไม่ได้กิน ไม่สามารถที่จะอยู่ได้แน่ๆเลยนะคะ โอเคนะคะ มากินกันจ้า มากินกันจ้า เส้นข้าวเหนียว นุ่มอร่อยมาก อ้อยค่อนข้างจะ ช้าล้าหลังนิดนึงนะคะเพิ่งจะได้ลองค่ะเพิ่งจะมีโอกาสได้ไปเจอไปซื้อมานะคะ ถ้าได้อย่างนี้ทุกวัน สดชื่น รสชาติเขาเข้มข้นมากๆอ้อยไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะเนี่ย ชื่นใจชื่นใจ เส้นเขาถูกใจมากเลยเหนียวนุ่ม กวาดให้หมด น้ำซุปเขาอร่อยมากๆ เรียกได้ว่าสุดคุ้มนะคะสุดคุ้ม ทดลองซองแรกอร่อยมากๆเลยนะคะ อาจจะล้าหลังกว่าคนอื่นเขานิดนึง แต่ก็โอเคนะคะเพิ่งจะหาซื้อได้นะคะอ้อยซื้อมา ทดลองกิน3ซอง10ยูโร50ก็ตกซองละ3ยูโรถือว่าแพงนะคะถือว่าแพงแต่ก็โอเคอร่อยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ มีครบทุกอย่างเส้นก็เหนียวนุ่มมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เหลือที่จะลองอีกก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กแห้งนะคะเดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อๆไปแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ดีแต่สำหรับคลิปนี้นะคะก๋วยเตี๋ยว จานนี้นะคะเป็นน้ำตกนะคะท่าสยามเหมือนกันอร่อยมากๆขอยอมรับว่าเส้นเขาเหนียวนุ่ม น้ำซุปสุดแซ่บอร่อยที่สุดนะคะยังไงคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ฝากขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะแล้วก็ฝากช่องชอบกินแซ่บไว้ในดวงใจของเพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะคะรักกันวันละนิดๆแต่รักกันไปให้นาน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 นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ